คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผมวันนี้พบกับแอดซานสลองในเช่นเคยนะฮะมาวันนี้ไม่ผิดบริษัท เอาละฮะวันนี้ผมมากับจินนี่คนรวยนะครับผมว่าวันนี้ผมเอางบมาที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ตีเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วกันนะครับผมกับไม้หนักๆนะครับผมเอาละครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเราเนี่ย จะปั้นถึงเท่าไหร่นะ ตีไปคร่าวๆเนี่ยผมได้อยากได้ประมาณสัก ห้าหมื่น หกหมื่น นะครับผมเพราะว่าเอาเรางบมาเยอะขนาดนี้เนี่ย ผมว่าแม่งมีสิทธิ์ยื้อได้นานๆเลยนะ เอาละฮะไปกันต่อนะครับผม ก็ตอนผมอัดเนี่ยผมไม่รู้เป็นอะไรนะแม่งหน้าจอมันบีบเข้ามานิดนึงนะครับผมเพื่อนๆเห็นไอ้วงกลมไหมมันจะแบบ ไม่ balance นะมันจะแคบๆลงมานิดนึงนะผมไปกดโดนตัวเชี่ยอะไรก็ไม่รู้นะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเอาเป็นว่าก็ทนทนดูไปก่อนแล้วกันนะครับผม เอาละฮะ มาดูสิครับว่างบ หมื่นหกพัน เนี่ยมันจะถึงเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ไม้สองร้อยนะครับผม เราเนี่ยไม้หนักจัดเต็มนะครับวันนี้วันนี้เป็นวันอังคารใช่ไหมผมดูก่อนโอเควันอังคารนะครับผมแล้วแม่งบอกตรงนะโคตรจะใกล้วันเกิดผมนะครับผมเอาละฮะ ผมเนี่ยจะขอพรนะครับผมขอให้จินนี่เนี่ยบันดาลพรให้ผมเนี่ยวันนี้แตกสักห้าหกหมื่นนะเจ็ดหมื่นไปเลยได้ก็ได้นะ เออเรามาดูกันซิว่าพรข้อนี้เนี่ยจะสมหวังหรือเปล่านะครับผมเออคอนเทนต์นี่คือขอพรนะครับผม วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหมเฮ้ยสัตว์ไม่ใช่นั่นเพลงนะฮะ แต่เพลงนี้ผมชอบนะแม่งเศร้าจะจัดนะวันเกิดที่ไม่มีเธออยู่อะไรเงี้ย ไปนอกเรื่องกันไปแล้วครับผม โอ้โหดาบมาห้าตัวครับผมบวกมา สองพันสองร้อย นะ ไปกันต่อครับผม ก็มันจะหน่วงๆนิดนึงนะครับผมช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีนะครับผมฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยเป็นใจนะฮะ โอ้โห มันหน่วงจังวะ หรือว่าผมเบลอวะผมอาจจะเมาค้างอยู่นะเฮ้ยไม่ได้ดิ ไปกันต่อครับผม ก็เหมือนเดิมนะฮะบางคนเนี่ยถามช่วงเวลาผมเยอะมากนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะผมเล่นช่วงประมาณ ห้าโมงถึงหกโมงนะผมแล้วก็หกโมงครึ่งเนี่ยถึงประมาณทุ่มกับสองทุ่มนะครับผมแล้วแต่วันนะแต่ผมจะบอกนะครับผมบางทีเวลาที่ผมออกไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ได้ผลอย่างที่อะไรนะเขาเรียกว่า ไม่ได้ได้ผลตลอดเวลานะครับมันจะมีบางเวลาเนี่ยที่ได้ผลดีก็มีนะอย่างเช่นดึกๆนะครับผม ตีสาม ตีห้าแต่เอออย่างว่าแหละมันเป็นช่วงเวลาที่ดีก็จริงนะครับผมแต่ว่าเหมือนกับว่าตัวหารเนี่ยแม่งน้อยลงนะ เพราะว่าคนที่มาเล่นตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีน้อยนะครับผมมันก็เลยแบบแจกเราเยอะนะแต่ถ้ายิ่งคนเล่นเยอะเนี่ยการหารเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะกระจายจายไปแหละมั้งอันนี้ผมก็ไม่รู้ เอ ไอ ของแม่งมันเหมือนกันนะครับผม แต่ที่ผมมาเล่นให้ดูเนี่ยก็เพราะว่า มาดูแบบยื้อๆไง งบเยอะไงก็สามารถแบบมีใช้ไปกว่าครึ่งครับผมมาดิ วายอู้หูวายแถวเดียวไอ้สัตว์ ถ้าเป็นสองแถวนะมี ห้าพัน ครับผมแต่ว่าเป็นติดเลขไงก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะ ทุย ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม พูดไม่ชัดเลยทีเดียวนะฮะ เอาล่ะครับ มาเปล่าวะ ผมอยากได้ scatter มากเลยนะตอนนี้ แต่ว่าเหมือนจะยังไม่เข้านะครับผม ก็การที่เรามีงบเยอะเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะครับผม เวลาที่เราได้เนี่ยมันสามารถยื้อได้นานนะ มันก็เหมือนกับว่า เออ เรามีทุนเยอะเราก็ยื้อนาน มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่แตกเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะครับผม ถ้ายิ่งไม้หนักๆเนี่ยมันก็เอื้อกับการที่เรามีงบไปเยอะนะครับผม มันก็แค่นั้นเลยนะ trick ของมันเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับผมกับพวกเกมพวกนี้นะ อ่า แต่ถ้าทุนน้อยปั้นเนี่ยก็ต้องใช้ความพยายามและก็เทคนิคสักนิดนึงนะครับผม บางคนที่มี trick เนี่ยในกลุ่มเนี่ยผมเห็นหลายคนเลยนะที่แบบโอ้โหมีแค่ทุนหนึ่งร้อยเนี่ยแต่ว่าถอนเนี่ย ทุกวันนะ โอ้โหผมว่าแม่ง คุณเก่งมากนะครับผม เพราะว่างบนิดเดียวแต่สามารถทำได้ขนาดนั้นนะ เพราะว่าในการที่จะเข้าแต่ละทีเนี่ยดวงคุณแม่งต้องมีด้วยนะเอาจริงๆเอาละฮะมาดูกันซิว่าสองร้อยของอื้อหือ ไม้สองร้อยเนี่ยหน้าแม่งได้อยู่นะครับผมดาบแม่งตกอย่างบ่อยนะ แต่ scatter นี่ไม่เท่าไหร่นะครับผมจะเน้นแบบสัญลักษณ์มากกว่านะฮะ อื้อหือ มีเพียงพรข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอคือขอให้กูเนี่ยได้ตังค์เยอะๆได้ไหม โอ้โห ไป ผมจะลองปิดเอ้ยเปิดเทอร์โบนะฮะ ปิดหรือเปิดวะเนี่ยกูปิดหรือเปิดวะเนี่ย ทำไมแม่งเท่ากันเลยวะ อ๋อปิดครับผมเมื่อกี้ผมเปิดไว้นะมันเลยหน่วงๆหน่อยไม่เกี่ยวหรอกไอสัตว์เน็ตกูนี่แหละ ไปกันต่อครับผม อือหือ ครั้งนี้ผมจะหมุนมือเอานะผมแบบเป็นคนชอบหมุนมือนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้สิการหมุนมือมันทำให้ผมชอบการ manual นะผมไม่ค่อยชอบกดแบบแอดปานแอดมอนนะที่มันจะเป็นระบบ auto นะ อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นการใช้สูตรล่อ free spin นะผมน่าจะคิดว่าอย่างนั้นมากกว่านะครับผม แล้วแต่เทคนิคนะ อย่างผมเนี่ยชอบกดมือมากกว่านะผมว่ามัน balance นะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยผมใช้สูตรเหมือนกันนะฮะ แล้วแต่คลิปดีกว่านะโอ้โห สวยนะแต่ถ้ามีวายสักหน่อยเนี่ยอือหืออย่างเยอะนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมรอ scatter ล้วนๆนะครับผมเกมนี้นะอ่า มา มา ไอสัตว์เอ้ยตัวเดียวก็ไม่ให้กูนะ ยังไงต่อครับผมอ่า สาวๆคนไหนทักแชทมาอีกเนี่ยปิดไว้เลยปิดไว้เลยเสียงเข้าหมดเลยสัตว์ เอาล่ะครับมา ไปกันต่อครับผม อืมไม้สองร้อยนี่ น่าจะได้ลุ้นวายข้างนอกมากกว่านะฮะไม่น่าจะได้ scatter หรอกผมว่านะ แต่ก็ลองดูฮะงบเราเยอะอยู่ครับผมน่าจะยื้อได้นานนะ อันนี้คือนานมากนะครับผมตั้งแต่ที่ผมกดมาตั้งแต่แรกเนี่ยเพราะว่า ไม่เข้าเลยนะ scatter เนี่ย ขนาดเปิดเทอร์โบก็แล้วปิดเทอร์โบก็แล้วนะครับผม อ่าสักหน่อยเถอะเพื่อน สวย หยุดเอ้ยเหี้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เอาละครับมาสองร้อยกับ scatter นะครับผม โอ้โห delay จริงได้ไหมดูเลขสิกว่าจะขึ้นมา ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมช่วงนี้เน็ตมันกระจอกนะ ไปครับผม เชื่อมั่นในแปดครั้งของผมครับผมมา เน้นวายอย่างเดียวครับผมบอกเลย ขอเต็มแผงเต็มหน้า กู้วิกฤตกลับมาหน่อยสวยครับผมหนึ่งตัวมาแล้ว ติดเจมาครับผมรอบนี้มาบวกมา สองพันสี่ร้อย ครับผม กำไรต้องมาแล้วเพื่อนสวยสองตัวมงกุฎติดไหม อยากได้มงกุฎมากกว่านะ ขออีกตัวหนึ่ง สวยครับผมเต็มแผงเต็มแผง แต่ยังไม่ big ไม่ big win นะ ขอสักสองตัว อ่า โบะเข้ามา บวกฟรีไปอีกหนึ่งครั้งครับผมถือว่ายังได้อยู่นะ ไปกันต่อครับผม โบะใหม่ตัวหนึ่ง เต็มแผงรอบนี้ big win เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับผม โบะมาห้าพัน ขอห้าพัน เอ้าเกินไอสัตว์เกิน เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบหกครับผมเลขสวยๆนะ โอ้โหมาแล้วครับผมกำไรเริ่มมาแล้วนะเพราะว่าเราวันนี้ไม้หนักจัดเต็มเลยครับผมวันนี้นะ บวกมาสามหมื่นหนึ่งแล้วครับผม ไอ้ซาดเป็นไง แปดครั้งเน้นๆครับผม ขอวายมาอีกทั้งสองตัว โอ้โหไม่ได้วายนะแต่ได้ฟรีมาโอเคครับผมถือว่ารับได้นะ ขออีกตัวหนึ่งได้ไหมโอเคสวยติดวายมาด้วย โบะเข้ามาอีกหนึ่งที ยื้อไปลูกพ่อ พรข้อนี้จะเป็นดาบมาสวยครับผม พรข้อนี้ผมจะเป็นจริงหรือเปล่านะขอให้เงินเยอะๆโอ้โหบวกมาหนึ่งครั้งครับ เชี่ยเอาว่ะ อาลาดินบันดาลพรให้ผมอ่ะโบะเต็มแผง A มาครับผมคูณ Y เข้าไปสามตัวครับผม ไอ้ศาสตร์มาแล้วครับผม สี่พัน บาทเน้นๆนะฮะ จะสี่หมื่นแล้วเว้ย เชี่ยเอาว่ะ ก็เป็นธรรมดานะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเอางบมาเยอะนะไม้หนักๆเนี่ยถ้ามันเข้าก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละฮะจัดหนักจัดเต็มโอ้โหวาย เต็มแผงดิอย่างเงี้ยไอสัตว์เท่าไหร่ เต็มเท่าไหร่ เชี่ย โบะมาหมื่นไหมถึงหมื่นไหม ถึงหมื่นเถอะถึงหมื่นเถอะไอสัตว์ ขนาดนี้โอ้โห mega win mega win ต้องมาเพื่อนยังไง วู้ฮู้ บันดาลพรบันดาลพร มาเกินไปแล้วครับผม super mega win ถึงสองหมื่นไหม อย่าว่าเถอะไอ้เหี้ยสองหมื่นเถอะไอ้เหี้ยสามหมื่นสี่หมื่นเฮ้ย โอ้โห ไอ้สัตว์ เต็มแผงเพื่อนๆ พรข้อนี้สมหวังครับผมไอ้เหี้ยเลิกเลยดีกว่ามั้งเนี่ย ไอ้สัตว์แปดหมื่นเจ็ดหนอเมื่อกี้โอ้โห โบมาอีกเต็มแผงอีก ไอ้สัตว์แตกแสน แตกแสนนะผมคลิปนี้ไอ้เหี้ย วันเกิดของผมว่าเป็นยังไงเล่าไอ้เหี้ยมีตังค์แล้วกู ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย โอ้โห ไปเชี่ย ใจเต้นรัวๆนะครับผมเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้สุดจริงๆนะครับผม ไอ้เชี่ย what the fuck แสนแสนสามไอ้สัตว์ แสนสอง what ไอ้เชี่ยเลิกเลยครับผมโอ้โห ขอบคุณจินนี่จริงๆนะครับผมที่บันดาลพรแอสซันนะไอ้สัตว์เอ้ย <coughs> โอ้ยเชี่ย เสียงหายหมดเลยนะ ไอ้สัตว์แบบยังช็อกอยู่เลยตอนเนี้ย what โอ้โหหนีดีกว่านะครับผมโอ้โหเอาละครับผมเป็นไงครับผมกับแม่งโคตรจะพีคนะ โอ้โหไปดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งหนีไปใช้ตังเลยรอวันเกิดไปใช้ตังเลยครับผม เอาละครับผมเป็นไงบ้างครับกับคลิปแบบอืมโคตรจะพีคนะมาดอกเดียวเข้า free spin รอบเดียวนะอยู่เลยครับผม เอาละฮะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอดซันด้วยนะครับผม หายใจแป๊บนึงนะแม่งเหนื่อยวะเมื่อกี้ไอสัตว์ ช็อกเลยอะช็อกจริงๆนะ ใครจะคิดว่าได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมแตกมาดอกเดียวนะแปดหมื่นกว่าบาทนะรวมกันเป็นแม่งแสนกว่านะ มาเอาละครับผมปิดคลิปกันดีกว่านะ ก็ไม่ว่ามาจะเร็วแค่ไหนนะครับผมก็ต้องแพ้ลานะครับผมเพราะว่าลาไปต่อเอ้ยลาไปก่อนนะครับผมโอ้โหแม่งสมองไปพังหมดแล้วนะ เอาครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอสไซน์ด้วยนะครับผมบายจ้าทุกคนจุ๊บจุ๊บ